สอนรับหมวกกรวยสีรุ้งบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลยเขาแจกตั้ง 321,321 ชิ้นเลย ซึ่ง map ที่น้องๆจะได้ของชิ้นนี้นะคะ นั่นก็คือ map นี้นั่นเอง ซึ่งน้องๆจะต้องใส่โค้ดค่ะ และพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังว่ามันต้องทำยังไง ซึ่งการใส่โค้ดเนี่ยให้น้องเลือกช่องด้านขวาคือคำว่า redeem code นะคะ จากนั้นเมื่อน้องๆได้โค้ดมาแล้วให้น้องมาใส่ตรงนี้แล้วก็กด redeem ได้เลย ซึ่งพี่แป้งแนะนำให้น้องๆเนี่ยเข้า Discord ของพี่แป้งมานะ เพราะว่าน้องๆใน Discord ของพี่แป้งเนี่ยข่าวไวกันมาก เอาโค้ดมาให้ได้ตลอดและรู้ว่าต้องไปเอาโค้ดที่ไหนยังไงบ้าง เพราะการที่เขาแจกทั้ง 300,000 ชิ้นมันไม่ใช่มาจาก Discord เดียวแน่นอนหรือที่ที่เดียวนะคะ บางทีเขาจะกระจายไปตามแบบไลฟ์สดคนอื่นในทวิตเตอร์คนนั้นคนนี้บ้างใน Discord คนนั้นคนนี้บ้าง ซึ่งพี่แป้งแนะนำให้เข้า Discord ของพี่แป้งค่ะ หรือน้องๆสะดวกจะเข้า Discord ของเขาเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ Discord ของเขาเนี่ยไว้ใต้คลิปอันนี้ให้กับน้องๆค่ะ แต่ถ้าเข้า Discord เขาน้องๆจะต้องเจอแต่ไอ้หลังนะคะล้วนๆเลย แต่ถ้าน้องๆเข้า Discord ของพี่แป้งเนี่ยน้องๆก็จะเจอแต่แบบคนไทยด้วยกันคุยนะคะ ว่าแบบไปเอาโค้ดตรงไหนอะไรยังไงบ้าง